ได้ได้ปะ
ไปกับปลา
ไหนอะไร
ไม่ว่าแม่
หลักของก็มาเห็นมาเงียบๆมาจัง
หลักเบอร์
เห็นมาเงียบๆเฉียบๆมาจัง ไหนเลยดิ
ห้าอาย
กี่บาท
ตั้งแม่นมีสามร้อยแปดว่าไปมา
แป้ง
ไอ้มาเออมันว่าแพง
แป้งตัวต่อแตด
ไอ้มาเออมันว่าแพงแต่แต่แต่
แป้ง
สามร้อยแปดไม่แพงนะ
แป้งแป้งไปก่อนแต่เดี๋ยวก็ได้รถไหนเลย
บายเบียร์เหลี่ยมไม่บาย
อ๋อ <laughs> ตัวใหญ่จังอันน่ะรอ
ไม่ใช่ตามตัวเท่ตัว ไม่ใช่ร้อยแปด
ตัวใหญ่เท่ตัวละ
เออกูนู่กูสั่งกูสั่งมาแล้วกันไม่รู้ก็มารุ่งกูมา
ไอ้ไม่เอาปูไข่
ก็ไหนเนี่ยมันน่ามาไอ้โลนู้ ลูกปูนี่นายจับกูมาอยู่นู้ไอ้มาบอกนายไปจับไอ้มาว่าว่างนี่ก็จับ
เออ ได้ลูกปูมานายเออนี่
นู่นู่ไอ้มาเออนู่
มาจับเลยนาย
นู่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 
นายนายนายมึงลองหยิบลูกปูมาดิ
มาตุกจับแน่
ได้ตายแน่ตาเล็ด
มาตุกจับแน่
ทุกคนแน่รอบนี้
มาตุกแน่
ทุกแน่เอาตาจริงจริงจริงตัวตัวตัวตาไหนมึงบอกนายมังว่าขีดเทียมมือเทียมอะไร
มาตุกแน่ มาตุกแน่
เออโตกจับ
แน่มาเออมึง
โตกจับลูกปูอันนั้น
ไอ้มาว่าที่นี่กูไม่กล้า
บัวบลือพี่
ที่ ที่นี่กูไม่กล้ามาแล้ว
นึกว่าตอมมัน
ผม
ใช่ไหมหนึ่งอะ
มาใหม่ทีหนึ่งทีหนึ่งชูน
ไรมังไม่ทุนมัง
ปู
วิธีการต้มปูให้แน่นๆนะคะ
อืม
อันดับแรกคือใส่น้ำหน่อยๆเลี้ยงปูไว้มันซื่อๆเกี่ยวกันนะ
เรียง ก็เรียงให้มันเรียง เออจริงก็ใส่น้ำตาล
ปะนั้นเลย
จริง ถ้ามันยั่วอยู่
กูไม่เชื่อ
ทำแบบนี้น้ำไม่ไม่ต้อง
ให้วันนั้นต้มปูหมังมิน
นุ่มหนาหนาว
อ๋อปูหมาน่ะ
เพราะว่าไม่ไม่ต้องกินกับน้ำจิ้มก็อร่อยใส่เกลือกับน้ำผึ้ง
จริงไหม
อืม
จริงหรือหลอก
จริง ไม่บอกว่าหนูก็ต้องตัวใดก็ต้องกัน
อ๋อ มันจะได้ปะเนี่ยปะ
อืมแนวใต้แก่ๆแต่เดี๋ยวคนว่าเกลือ
เป็นอยู่เลยมึง
แล้วปูก็สุกนะทุกคน
ใช่ไม่มีควันเลยวะ
เบอร์เดียวควันออกมาแล้วเปิดร้องรอบเลย นั่นก็ยังพุ่งพุ่งอยู่นะ
สุกอะ หนูว่ายังงิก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 อยู่
จริงไหม
ไม่รู้
เออนี่อยู่เลยแต่เออ
น้อยอยู่
นี่
คนว่าแพงใหม่ตายเลยพวกเบี้ยมาล้านเดียวขายเป็นล้าน
มึงเอามา
พุ่งคักๆแล้ว
แกง
ก็ใส่ เนี่ยเวลาเราคนเราละล้างปลานะคะทุกคนนะล้างปลาเราต้องใช้ตะกร้าบอดมันจะได้ล้างน้ำผ่านไง เชียร์มา
ใช่
ไม่เทไปเลยวะ
ถ้าผมจูดใจกูแล้วมั้ง
ไม่ชูด เชื่อกูดิ
แกงลูกหน้าเหรอเส้นที่ไม่ไม่แดงวะ
มันไม่มียีปีแดง
โอ้
มีแต่ยีปีซอส
ซี่ไม่ด้วยเลยนะ
อืมซี่ไม่ค่อยแดงแต่ว่าซี่เนี่ยกูชอบ คนแต่แรกเขาแกงกัน
เออที่เขียว
เขาจะแกงยีปีซอสเปียคนแต่แรกกัน
อืม
กองมึงปู มีแต่แกงส้ม
ผม
หอมทุกอย่างแต่เป็นของเพื่อน
ผม
ถึงปูก็กินแกงส้มก็กิน
อยากกินของคนอื่น
เปลืองจัง
มันมันดังดัง